สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตก่อนอื่นผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน และคนไทยทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนั้นปลอดภัยจากพยานอันตรายและก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปีนี้ไปได้ด้วยกันนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษแม้ว่าวันหยุดสงกรานต์ในปีนี้จะถูกเลื่อนออกไปนะครับในประเทศไทยแต่ก็ยังคงเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับปีนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับในวันที่13เมษายนประมาณช่วง 3:45 นะครับบ่งบอกถึงการก้าวเข้าสู่วันปีใหม่ไทยนะครับตามหลักของดวงดาวที่โคจรย้ายเคลื่อนไปนะครับอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ใน12ราศี12ลัคนาเราก็จะมีดวงมา อัปเดตให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับให้กับทั้งทางผมและก็ทางทีมงานครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ท่านใดสนใจที่จะผูกลัคนาส่วนตัวดูดวงเนี่ยนะครับก็ add LINE ID เข้ามาที่ a.yor8 เหมือนเดิมนะครับ ราศีเมถุนหรือว่าลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับดาวพระเคราะห์แรงๆนะครับอย่างดาวพระเสาร์นะครับซึ่งเดิมทีพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะแปลว่าตายนะครับมรณะแปลว่าเสื่อมถอยนะครับเข้ามาเล็งลัคนาในช่วงที่ผ่านมามาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ว่าหลายๆคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเลิกรากับใครบางคนแล้วก็พบเจอคู่เข้ามาแบบนี้ครับก็เลยเป็นความขัดแย้งกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันนี้ มันก็ยังคงมีเงาหลงเหลืออยู่นะครับแต่มันก็เริ่มเจือจางลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาแรงๆนะครับเริ่มหลุดออกไปแล้วนะครับทยอยหลุดออกไปทีละส่วนทีละส่วนแล้วนะครับก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ หลังสงกรานต์นี้ไปนะครับราหูเองนะครับที่ยังโคจรมาทับลัคนาของเราก็ยังจะคงจะต้องสถิตอยู่กับตัวเราแบบนี้นะครับไปจนถึงวันที่10กันยายนปี2563ในระหว่างที่ราหูมาทับลัคนาของตัวเรา ราหูเป็นตัวแทนแห่งความวุ่นวายแห่งความสับสนนะครับยังไงก็ดีนะครับเราก็ยังคงมีความวุ่นวายมีความสับสนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสุภะเองหมายถึงปัญญาความคิดเพราะฉะนั้นในเรื่องของความคิดเราก็ยังคงวุ่นวายสับสนอยู่นะครับแต่แง่ดีของเขาก็มีนะครับเพราะว่าพระราหูเองที่มาจากภพสุภะนะครับแปลว่าความเจริญได้ด้วยนะครับความเจริญแบบไหน ที่เข้ามาทับลัคนาเราก็คือความเจริญจากหลายช่องทางหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมถุนจะทำอะไรแบบเดิมๆแบบซ้ำๆนะครับอันนั้นย่อมที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีการพลิกแพลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะครับตามดาวพระราหูที่โคจรเข้ามาทับลัคนาเรานะครับก็จะได้คุณประโยชน์ที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับดาวเจ้าเรือนของตัวเราคือดาวพระพุธนะครับพระพุธเมื่อเจอดาวพระราหูเนี่ยนะครับหมายถึงว่าการพิสูจน์บางสิ่งบางอย่าง มาอยู่ในตนุลักษณ์นะครับคือตัวตนของตัวเราหมายถึงว่าการที่เรานั้นจะต้องพิสูจน์ความรู้ความสามารถนะครับให้เป็นที่ประจักษ์เกิดขึ้นแล้วเมื่อพิสูจน์สำเร็จแล้วนะครับก็จะได้ตามกำลังพระราหูเลยขึ้นเป็นไปกินอากาศโชคนะครับคือจะมีโชคดีเข้ามาจะเป็นที่โดดเด่นขึ้นมาแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับ ในเรื่องของลาภะนะครับยังคงมีมฤตยูโคจรเข้ามาทับลัคนาในเรื่องของลาภะคือความสำเร็จนะครับสิ่งฟลุกนะครับโชคลาภให้กับตัวเราอยู่นะครับมฤตยูก็ยังส่งกำลังไปถึงดาวพระราหูซึ่งเป็นตัวตนของตัวเราณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ว่ามฤตยูเนี่ยเป็นตัวทำลายส่วนใหญ่จะหมายถึงเรื่องการทำลายล้างนะครับเรื่องเชื้อโรคเรื่องภัยพิบัตินะครับเรื่องความเจ็บป่วยต่างๆแต่ถ้าเรานะครับมองวิกฤต นะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีก็ยังสามารถทำได้อยู่เพราะว่ามฤตยูยังเป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับราหูเองเป็นต่างชาตินะครับเมื่อเอา2ดาวนี้มารวมกันนะครับก็เลยต้องหาความรู้จากในเรื่องของ หลากหลายรูปแบบนะครับจากเรื่องของเทคโนโลยีต่างประเทศก็ได้นะครับจากในเรื่องของสิ่งที่ เป็นที่เขาคิดมาแล้วนะครับแต่มาจากต่างประเทศนะครับนำมาพัฒนาให้กับตัวเราได้นะครับราหูร่วมพุธนะครับหมายถึงว่า พุธนี่หมายถึงการพูดจาการเจรจาการสื่อสารหนังสือตำรานะครับเราหาพวกนี้มาประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับหลายๆคนถ้าในช่วงปัจจุบันนี้เลยนะครับ มีความตึงเครียดเรื่องการงานไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับรายได้เองก็มีโอกาสที่จะถดถอยลงนะครับมีรายจ่ายออกไปนะครับเนื่องจากดาวพระเคราะห์แรงๆนั้นส่งผลกระทบถึงนะครับก็เลยลองหาความอะไรนะรายได้พิเศษเข้ามานะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้ถ้าใครมีความรู้อย่างเช่นในเรื่องของ ภาษาต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถนะครับลุยเลยนะครับสอนเลยนะครับก็จะสามารถได้ช่องทางต่างๆเนี่ยก็คือช่องทางมฤตยูคือช่องทางในเรื่องของโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ Instagram Social Facebook อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปนะครับหาประโยชน์จากช่องทางเหล่านี้นะครับมาเป็นประโยชน์ที่ดีให้กับตัวตนของลัคนาราศีเมถุนเองนะครับก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะมาท้อแท้ใจไปนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าดาวแรงๆหลุดออกไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับดาวคู่ศัตรูอย่างพฤหัสเสาร์นะครับหลุดออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนยังไม่ฟื้นนะครับยังไม่ฟื้นใจนะครับขึ้นมาก็เนี่ยนะครับเป็นการบอกกล่าวแล้วว่าช่วงจังหวะนี้นะครับลุกขึ้นมาตั้งต้นสู้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังสงกรานต์นี้ไปแล้วนะครับดวงเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีความรู้ขาดความรู้ทางด้านไหนมีความบกพร่องนะครับความรู้ทางด้านใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ลองไปหาความรู้ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับก็มีช่องทางฟรีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้กับดวงชะตาของตัวเรานะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อมาใช้ในการพัฒนาในการหาเงินนะครับพัฒนาในเรื่องของการงานของเราด้วยนะครับเพราะอย่างไรก็ดีนะครับการงานเริ่มมีความอึดอัดมีความติดขัดเกิดขึ้นการเงินก็ตึงนิดนึงนะครับเริ่มแล้วนะครับเพราะเนื่องจากดาวพระเสาร์ไงแต่เสาร์เอง นั้นโคจรที่เข้ามานะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับเกษตรบดีหมายความว่าอะไรมีความมั่นคงมีความหนักแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ย่อท้อนะครับใช้กำลังอย่างพระเสาร์เนี่ยครับคือความหนักแน่นความอดทนมุมานะเข้าไปนะครับสุดท้ายแล้วความสำเร็จในเรื่องของการงานต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นแสดงว่าเหนื่อยแล้วดีหนักแล้วดีนะครับไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วท้อหนักแล้วท้ออันนั้นคนละเรื่องเลยนะครับ ทีนี้นะครับใครที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะครับ ดาวแรงๆที่เป็นอุปสรรคหนักๆในชีวิตหลุดออกไปแล้วนะครับจำไว้นะครับ แต่ในเรื่องของการงานมีความหนักแน่นขึ้นมานะครับเราก็ต้องหา วิธีทางช่องทางเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อทำให้ตัวของเรานั้นนะครับมั่นคงได้นะครับแล้วมั่นคงจริงๆนะครับในอนาคต พอเดี๋ยวประมาณช่วงกรกฎาใช่ไหมครับเดี๋ยวดาวเสาร์โคจรเข้ามาเล็งลัคนาอีกครั้งหนึ่งอันนั้นจะเกิดเคราะห์ขึ้นนะครับหลังกรกฎาเป็นต้นไปเพราะนั้นเราเตรียมตัวรับนะครับเราเตรียมตัวรับเอาไว้ก่อนก็คือหางานที่มั่นคงนะครับหางานรายได้เพิ่มเติมนะครับจากช่องทางนี่แหละครับโลกโซเชียลโลกออนไลน์แบบนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของ ปัญหาความวุ่นวายยังคงมีอยู่ภายในบ้านเรือนเช่นเรื่องรถเรื่องบ้านอะไรประมาณนี้นะญาติๆยังคงมีอยู่แต่พอหลังวันที่25พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับหลังวันที่25พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยเอา ความรู้นะครับต่างๆที่ขวนขวายหาเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนะครับมาใช้ประโยชน์แล้วเริ่มต้นนะครับเป็นช่วงจังหวะบางทีบอกหาฤกษ์เริ่มต้นไม่ได้เนี่ยหลัง25พฤษภานะครับลัคนาราศีเมถุนจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่เกี่ยวกับในเรื่องของโลกออนไลน์โลกโซเชียลเนี่ยนะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดียาวๆไปเลยนะครับจนทั้งตลอดทั้งปีเลยนะครับแต่ถ้าไม่ทำในรูปแบบนี้นะครับยังทำอะไรแบบเดิมๆอยู่นะครับมองว่าเดี๋ยวจะเจอทางตันในชีวิตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปัญหาทางการเงินมันจะทยอยเริ่มมามีให้เห็นแล้วนะครับดังนั้นนะครับจะจ่ายอะไรจะทำอะไรจะซื้ออะไรนะครับต้องดูสายป่านในการเงินของตัวเราให้ดีๆนะครับเพราะระยะยาวนะครับยังมองว่าปี63นี่นะครับยังคงมีปัญหาเรื่องทั้งการงานการเงินความรักนะครับเข้ามาอยู่เป็นช่วงๆแต่ในช่วงหลังสงกรานต์นี่มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระเคราะห์แรงๆที่สมมติเข้ามาพร้อมกันทีสัก3ดวงก็พออย่างเงี้ยนะครับมันก็ค่อยหลุดออกไปทีละดวงทีละดวงทีละดวงก็จะเย็นๆกันไปนะครับเดี๋ยวหลังวันที่10กันยายน63พระราหูเองก็จะโคจรหลบมุมนะครับในดวงชะตาไปตกวินาศนะนะครับให้กับดวงชะตาของตัวเรานั่นเองนะครับ ก็ยังถ้าเป็นทำงานรูปแบบเดิมเดี๋ยวเตรียมตัวจุกนะครับแต่ถ้าทำงานในเรื่องแบบพัฒนาใหม่ๆมีการติดต่อค้าขายแดนไกลในเรื่องของโซเชียลเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับเป็นลำดับตลอดเลยนะครับตลอดทั้งปี63แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับลองไปความไม่มีความรู้ไปหาความรู้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้กับดวงชะตาของตัวเราได้นั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักก็มองว่านะครับช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงพักยกนะครับพักยกเดี๋ยวพอหลังกรกฎาอย่างที่กล่าวไปนะครับเรื่องมรณะจะกลับเข้ามานะครับหลายๆคนเคลียร์ไม่ขาดเดี๋ยวจะเคลียร์ขาดนะครับในช่วงจังหวะ แรงๆนะครับดวงประมาณนั้นนะครับส่วนในเรื่องของคนโสดนะครับคนโสดเนี่ยก็มองว่านะครับช่วงจังหวะดีๆที่ยังจะเปิดตัวเองนะครับให้มีคนใหม่เข้ามาเนี่ยยังเป็นในช่วงหลังสงกรานต์นี้เป็นต้นไปเลยนะครับไปถึงประมาณสักมิถุนายนนะครับเดี๋ยวดวงจะเริ่ม ปิดแล้วนะครับดวงจะเริ่มปิดแต่ว่าจะมีโอกาสดีก็อย่างที่บอกนะครับพบเจอกันในโลกออนไลน์นะครับแต่มองว่ามันอึมครึมไปหน่อยนะครับยังไม่เคลียร์นะครับมันจะต้องระแวดระวังตัวหน่อยแล้วกันนะครับถ้าหลังตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับถ้าสมมติพบใครใหม่ต้องดูให้ดีๆบางครั้งเขามีพันธะแล้วบางครั้งเขามีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างติดมาด้วยนะครับเราดูกันไปนะครับว่ารับได้หรือรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับ จังหวะนี้นะครับจนถึงกรกฎาคมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังผ่านได้อยู่นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆคนนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญการเงินงอกเงยมากมายนะครับมีโชคดีเข้ามาตลอดทั้งปี63สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความมั่นคงทางด้านการงานและความรักสุขสมหวังตลอดทั้งปี 2563 นี้เลยนะครับขอบพระคุณครับ